นี่ครับผม หมูหมักน้ำมันงา จุ่มไข่แดงลงไปนี่ น้ำจิ้มรสเด็ด ใส่ลงไปนี่โห สวัสดีครับบ่าวเอ็มมาแล้วครับผม กับช่องอัครวินทร์พากินพาทำครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมก็ได้ จิ้มจุ่มครับผม กสิมีหมึก สามชั้นสไลด์นะครับ สะไบนางครับผม แล้วก็ หมูหมักง่าครับพี่น้องนี่ก็ขีบยากแท้เนาะนี่ครับผม ฝนตกปล่อยๆครับพี่น้อง กินฮ้อนๆแซ่บๆครับผม กับไข่แดงครับพี่น้อง น้ำจิ้มของทางร้านนะครับ ผักต่างๆมากมายคือเก่าครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มด้วยครับเด้อมา มากินกันเลย หมอสดบุกๆพี่น้องอุ้ย นี่ครับ ใส่โหระพาลงไป นี่ โหระพา หอมๆเลยครับผม นี่ ใส่กะหล่ำปีครับผมนี่ นี่ครับ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพู หลังบ้านครับผม หอมๆเลยครับใส่ลงไป นี่ เห็ดเข็ม นี่ครับผม อ้าว ใส่ลงไป มา บัดที่นี่ ปลาหมึกลงไปต้ม สดฮ้อนๆตอนฝนตกครับผมพี่น้อง หมึก สะไบนาง นี่ครับผม เสียงกบเสียงเขียดห้องพี่น้อง มันนองแห้งแถวนี้ <laughs> ใส่ตันครับผม ใส่ตัน นี่ มา มันสีข้าวนะพี่น้องเนาะมา นี่ สี่สิบดีกรีโอ้ยอยู่เข่าเด้ อือ อ่า มา น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอืม นี่ ชิมหมึกก่อนครับพี่น้อง หอม น้ำซุป สุดยอด อึ้งห้องพี่น้อง เดี๋ยวจับต้มเลยเนี่ย <laughs> อืม แซ่บ ห่อนๆผักบุ้งครับผมใส่ลงไป ต้มไปเปื่อยพี่น้อง ครับ สามสั้นจุ่มลงไป อืมเอา เอากินหมึกก่อนครับผม นี่ ควนห่วยห่วย <laughs> สามชั้นอืม น้ำจิ้มใส่พี่น้องนี่ บ้า เขาทา อืม อืม ชลบุรีฝนตกพี่น้องเอ้ย ไส้ตัน มา น้ำจิ้มใส่จักหน่อย นี่ อ่า สุดยอด เห็ดเข็ม อืม อืม ไส้ตัน อืม หอม อืม หมึก อืม นะ สามชั้นสไลด์ นี่ จุ่มลงไป สุดยอด นี่ครับผมโอ้ย นี่ อืม อืม ต้มเปื่อยๆพี่น้องผัก หอม นี่ครับ น้ำจิ้ม สดพี่น้องสด สำหรับบ่าวเอ็มแล้วสดพี่น้อง อืม ฮ้อน อื้อหือ สุดยอด อืม อืม นี่ครับพี่น้อง จำไข่แดงครับผมโอ้โห สุดเท่านั้น นี่ครับ หมูหมักน้ำมันงา หอมๆเลยครับผม ไข่แดง โอ้ย อ่า น้ำจิ้ม นี่ครับผม โอ้ย อืม สุดยอด นี่ จุ่มลงไป สามสันสไลด์ ใน น้ำจิ้ม มาพี่น้อง ใบชะพู หอมๆนะครับผม หอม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 อุ้ย น้ำจิ้มเข้าไปสมุนไพรล้วนๆ เห็ดเข็มทองครับผม ใส่ลงไป ผักอีเลิศ ใส่ลงไป ผักบุ้งลงไป ใส่ละ หมูเฮา มาแล้ว นี่ครับผม หมูหมักน้ำมันงา จุ่มไข่แดงลงไปนี่ น้ำจิ้มรสเด็ด ใส่ลงไปนี่โห อืม ฮ้อน อ่า อ่า อืม สุดยอด เห็ดเข็มมา จุ่มไข่ นี่ครับผม อืม บะ ลิ้นโพง <laughs> อืม อืม สุดยอด หนวดหมึกใส่ลงไป อันนี้หมึกใส่ลงไป อันนี้ หมึกกรอบใส่ลงไป ว้าว บ่สะใจพี่น้อง นี่ตักเลยครับผม นี่ ต้องตักสิ มา โอ้โห สุดยอด หนวดหมึกมา เอาหัวชิงไข่ออก นี่หัวชิงไข่ห้ามบ่กินครับผมเอาแต่กินมัน นี่ นี่ครับ น้ำจิ้ม โอ้โห ของแท้ โอ้ย ฮ้อนสวง อื้อหือ อื้อหือ อืม ถือตอนคา <laughs> หมึกกรอบครับผม สามชั้น นี่ครับ ผักอีเลือดเท่า นี่ เปิดได้ที่ สามชั้นสไลด์ ตกลงไป มา โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อืม อืม ชิ้นมันๆครับผมนี่ อืม นี่ อู้ความอ้วนลดทีหลัง <laughs> สามชั้นสไลด์ อืม ไข่แดงพี่น้องโอ้ยพี่ ควันห่วยห่วย เอาตอนนึงก่อน นี่ น้ำจิ้ม อื้อหือ อืม อันนี้ไข่ขาวพี่น้อง ลืมไป ใส่ในหม้อเลย นี่ สุดยอด สามชั้นสไลด์ลงไป นี่ครับพี่น้องไข่ขาว อืม นี่ โอ้โห นี่ครับผมไข่ขาวเป็นก้อนเลย มา เอา ก็สิลำล่ากันด้วย ไข่ขาวแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิยาวเกินนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มครับผม มาพี่น้องมา นี่ครับพี่น้องโอ้ยไข่ขาว ควนห่วยๆเลย อืม แซ่บ เจอเปลือกไข่ อืม อ่า เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม มื้อเช้าก็สิเดินทางไปโคราชครับพี่น้อง อาจจะไปถ่ายคลิปพี่น้อง ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้กันยาวๆครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ